เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน โดนัลด์ ทรัมป์แห่งสหรัฐประกาศผ่านโซเชียลมีเดียว่า น่านฟ้าเหนือและรอบประเทศเวเนซุเอลาควรถูกถือว่าปิดโดยสิ้นเชิง รวมทั้งเตือนต่อนักบิน สายการบิน กลุ่มค้ายา และกลุ่มค้ามนุษย์ ให้งดการใช้เส้นทางผ่านทางอากาศนี้ คำประกาศนี้เกิดหลังการเตือนจาก FAA ที่เตือนสายการบินให้หลีกเลี่ยงน่านฟ้าเวเนซุเอลาเนื่องจากสถานการณ์ความมั่นคงเลวร้าย และกิจกรรมทางทหารที่เพิ่มสูงขึ้นในภูมิภาค ขณะเดียวกันสหรัฐได้เสริมกำลังทางทหารในทะเลแคริบเบียน ประกอบด้วยการเคลื่อนเรือรบ เรือดำน้ำ และเครื่องบินรบ รวมถึงมีรายงานว่ามีการโจมตีเรือที่ถูกกล่าวหาว่าขนยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง การเคลื่อนไหวที่ทางสหรัฐระบุว่าเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด แต่ฝ่ายวิจารณ์เตือนว่าเสี่ยงต่อการลุกลาม โดยเป็นปัญหาความขัดแย้งระหว่างรัฐใหญ่กับรัฐอธิปไตยของเวเนซุเอลา โดยเป็นการยกระดับความขัดแย้งเชิงรัฐต่อรัฐที่เปิดเผย ไม่ใช่แค่สงครามยาเสพติด เมื่อผู้นำสหรัฐประกาศปิดน่านฟ้าเหนือเวเนซุเอลา นั้นเท่ากับเป็นการส่งสัญญาณว่าสหรัฐกำลังถือเวเนซุเอลาเป็นพื้นที่ที่ถูกแช่แข็งจากระบบการบินพาณิชย์และอากาศยานพลเรือน ซึ่งเหนือไปกว่าการปราบปรามยาเสพติดทั่วไป นี่อาจถือเป็นขั้นแรกของกลไกระบบคว่ำบาตร การปิดล้อมทางเศรษฐกิจ การคมนาคม และแม้แต่การเตรียมการสำหรับปฏิบัติการทหารในระดับที่รุนแรงยิ่งขึ้น การประกาศเช่นนี้โดยไม่มีมติระหว่างประเทศ และโดยที่หน่วยงานระหว่างประเทศ เกี่ยวกับการบินพลเรือนไม่ได้ยกเลิกเส้นทาง อาจถูกมองว่าเป็นการละเมิดหลักอธิปไตยของเวเนซุเอลา หากสหรัฐกระทำการใดๆที่นำไปสู่อันตรายต่อพลเรือนหรือทรัพย์สินของรัฐที่อยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยนั้น โดยเวเนซุเอลาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีแหล่งพลังงานสำรองน้ำมันขนาดใหญ่ ความตึงเครียดที่ลุกลามอาจนำไปสู่การปฏิบัติการคว่ำบาตรพลังงานอย่างเคร่งครัด การยกเลิกข้อตกลงการค้านำเข้าส่งออกพลังงาน และความไม่แน่นอนในตลาดน้ำมันโลก หากนักลงทุนและบริษัทพลังงานระหว่างประเทศเริ่มถอนตัวหรือชะลอการลงทุน และอย่างที่เห็นทำไมสหรัฐชอบโจมตีประเทศที่มีน้ำมันเยอะ ส่วนประเทศที่ไม่มีน้ำมันอย่างโคลัมเบียหรือเม็กซิโก กลุ่มค้ายาและกลุ่มค้ามนุษย์ไม่เคยบุก การบีบจากสหรัฐต่อเวเนซุเอลาอาจเป็นโอกาสสำคัญสำหรับชาติพันธมิตรของเวเนซุเอลาเช่น ชาติที่ต่อต้านสหรัฐในลาตินอเมริกา หรือประเทศมหาอำนาจอย่างจีนและรัสเซีย ในการเข้าแทรกแซงทางเศรษฐกิจ หรือการเมืองเพื่อขยายอิทธิพลในภูมิภาค และทำให้การแข่งขันระหว่างอำนาจทวีความรุนแรงขึ้น แล้วคุณล่ะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้โปรดคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ